ภายในโลกนี้ก็ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับเราก็ต้องดูว่าภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปความท้าทายต่างๆเนี่ยเราจะมาปรับตัวการเดินของเราอย่างไรแนวทางเหมือนเดิมแต่ต้องมีการปรับตัวบ้างในบางมุม
เปิดวิสัยทัศน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC มุ่งเป้าเสริมศักยภาพการแข่งขันและการเติบโต ให้สอดคล้องสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง โดย GC วางแผนผลักดันให้อุตสาหกรรมมาบตาพุดที่มีศักยภาพและความพร้อมเป็นหับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เราจะสานภารกิจนะครับทางด้าน3 step อย่างต่อเนื่องอาจจะมีการปรับในบางส่วนเพื่อให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ตลาดโลกเราจะเสริมความแข็งแรงนะครับความสามารถในการแข่งขันนะครับในฐานการผลิตของเราในประเทศไทยมาบตาพุดให้แข็งแรงทำเหมือนสิ่งที่เราทำที่ผ่านมาหลายๆปีเราจะทำยิ่งขึ้นอีกเตรียมความพร้อมนะครับมีการพูดคุยกับ partner ต่างๆนะครับซึ่งเราคุยอยู่ทั้งปัจจุบันแล้วก็ partner ใหม่ๆที่เข้ามาคุยกัน Southeast Asia เป็นโอกาสนะครับเป็นเท้าทำเลที่น่าจะมาลงทุนแล้วก็จะมาตั้ง โรงงานผลิตและการกระจายสินค้าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศใน Southeast Asia ที่มีหลายบริษัทให้ความสนใจนะครับ GC ก็จะเสนอตัวนะครับว่าเรามีความพร้อมมีประสบการณ์ทั้งการทำงานในธุรกิจปิโตรเคมีทั้งการทำงานในธุรกิจ Specialty ทั้งการทำงานในด้านนวัตกรรมทำงานในด้าน Sustainability มีความพร้อมทุกด้านนะครับก็จะเสนอตัวแล้วก็ดึงดูดและชักชวนนักลงทุนนะครับในการต่อยอดครั้งต่อไปในระยะเวลาถัดไปเราก็จะเน้นเรื่องใช้ความแข็งแกร่งที่เรามีอยู่ในประเทศไทยต่อยอดจากฐานของเราไปสู่ธุรกิจที่เป็น Specialty หรือ High Value ความพร้อมและความมั่นใจและประสบการณ์ของ GC เราเชื่อว่าสามารถที่จะดึงดูดนักลงทุนเหล่านั้นมาร่วมกับเราในมาบตาพุดได้
ภายใต้การรักษาฐานให้แข็งแรงกับกลยุทธ์ 3 Step Plus Step Change เน้นปรับปรุงประสิทธิภาพโรงงานในมาบตาพุดเชื่อมโยง Value Chain ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุด Step Out สร้างการเติบโตในกลุ่มธุรกิจต่างประเทศ กลุ่มธุรกิจมูลค่าสูงคาร์บอนต่ำ Step Up สร้างความยั่งยืนทางธุรกิจภายใต้ ESG Environmental Social Governance
Allnex ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำธุรกิจทางด้านสารเคลือบผิว Coating Resin ชั้นนำระดับโลกซึ่งมีธุรกิจอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วและอยู่ใน Southeast Asia อยู่แล้วมีฐานมีความพร้อมอยู่แล้ว เรากำลังวางแผนพัฒนากันว่าขั้นต่อไปจะมาทำให้เป็น hub ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Southeast Asia ในมาบตาพุดตอนนี้อยู่ในการวางแผนอยู่นะครับอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ได้เห็นได้เร็วที่สุดนะครับส่วนโครงการอื่นๆอยู่ในช่วงการเริ่มคุยเริ่มเจรจาในเบื้องต้นการเป็น hub คงไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวเพียงแต่ว่านี้ผมเรียน specialty ที่เราจะผันตัวไปเนี่ยก็คงจะมี hub specialty ในกลุ่มต่างๆที่เกิดขึ้น coating resin ของ Allnex น่าจะเป็น hub ที่เกิดได้เร็วที่สุดเพราะว่าเรามีการพูดคุยระวางแผนกันมาในระยะเวลาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วธุรกิจต่างๆที่จะตอบโจทย์อุตสาหกรรมในอนาคตที่จะมาต่อ ยอดในประเทศไทยก็จะเป็น hub ต่อๆไปนะครับก็จะเป็นช่วงระยะเวลา 3 ปี 5 ปีต่อจากนี้ไป ที่จะเริ่มผันมาบตาพุดให้เป็น specialty hub การลงทุนอย่างที่ผมเรียน specialty volume ไม่ได้ขนาดไม่ได้เยอะครับสิ่งที่เป็นปลายทางก็คือจะไม่ได้ใช้พลังงานสูง แล้วก็จะไม่ได้เกิดคาร์บอนที่เป็นปริมาณสูงนะครับก็เป็นการตอบโจทย์เรื่องทางด้าน เศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อมไปด้วยนะครับ
แม้สถานการณ์ปี 2567 ยังไม่แน่นอน แต่ GC ยังคงเดินหน้าสร้างการเติบโตด้วยการรักษาฐานให้แข็งแรง เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน สร้าง synergy ปรับ portfolio มุ่งสู่กลุ่มธุรกิจที่มีมูลค่าสูงและคาร์บอนต่ำ High Value and Low Carbon Business สร้างโอกาสการเติบโตของมาบตาพุดและพัฒนา Strategic Partnership เพื่อตอบสนองเมกะเทรนด์ของอุตสาหกรรมแห่งอนาคต แม้ดำเนินธุรกิจเข้มข้น แต่ว่า GC ยังให้ความสำคัญเพื่อขับเคลื่อนสู่เป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ Net Zero Target ภายในปี 2593 ด้วย